ไม่ต้องห่วงเรื่องความกวนธนดลอะ ชอบแหย่ไปโอดิโอทุกคนแล้วนางมีความสุข บอกแล้วว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่แหย่แล้วโดนด่าแล้วจะมีความสุขหัวเราะชอบใจอะนางบอกอยู่นุกเขาพูดอยู่ ว่าไม่ใช่เขาจะแหย่กับทุกคน ไม่ใช่ใครก็ได้อะยอมพีกรายอะ feel นั้น โอ้น่ารักมากสนุกสนานเสื้อที่น้องใส่ข้างในเป็นเสื้อของธนดลนะของ The Boss ค่ะของ The Boss ผู้จัดซื้อให้น้องใส่เนาะเสียดายที่ไม่ได้เป็นเสื้อของปายปายโอดิโอด้วยที่คลุมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร น่ารักสนุกสนานทุกคนน่ารักมากความกวนเหมือนเดิมค่ะธนดลนะไม่ต้องพูดถึง กวนเขาหยอกเขาเก่งชอบแย่เขาให้เขาด่าแล้วชอบใจหัวเราะคนอะไรไม่รู้โดนด่ามีความสุขมีความสุขมาก
ออมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงขับลงมาแอะแอะเขียดจะนาร้องยามฟ้าหอมพวนพวนเขียดโบเขียดขาคำเหมือนหมอลำมากันปวดเมฆดำลอยมันปวดฝนตกมาสู่อีสาน ปู่ย่าอดีตกับแก่ผู้คนแลเขียวตระการควายคุยเสร็จจากงานเรียบย่าปอดตามกันนารุ่งแจ้งพอบุกผู้ตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรถไถหดนาเรียบน้ำฟ้าฟ้า น้ำโพ อีสานบ้านของเขาอาชีพเราแต่นั่นตุนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ย มวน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 เอ้
โอ้ย
ย
ธรรมดามันก็เข้ายากอยู่แล้ว
ม
เออ
วนเอ้ย
เอาแบบง่าย
โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้งอมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักกระโดดและผักอีหีบธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห้งแผ่นดินห้วยเมืองนองแห่งเงินหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุขลุงลุงตรงอะไรแต่ลุงตุงเสียงแคน
เสียงออ่อนอแอแอละอ
มาเด้อมาช่วยกันก่อ สาวไปเนาะ บ้านของเฮา
พูดให้มันเข้าหูหน่อยครับไอ้น้อง
มวน มวน ขอเสียงแน่เด้อ ฮะโอโอนอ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 ละโอนอโอโอนอ กบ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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบรองอบกบกล่อมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักกระดนและผัก
อีหิน
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้อยเมืองน้องแห่งเหือดหายมาเดินมาเฮ็ด มาเดินลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุง
ตุงลุงตุงแหลนแต่ลุงตุง
เสียงแคนกล่อมเสียงซอ
อ่อนละออ่อนอรอ
มาเด้อมาช่วยกันก่อ สะเอาไปนอนนอ
มาเด้อ โอ้
บ้านของเฮา
ให้โยให้โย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 โอ้ย ขอกราบเรียนเชิญพระเดชพระคุณท่านชูมือแด่ความโสดของพวกเราในค่ำคืนนี้ แด่ฝนฟ้าที่ตกมาไม่เป็นใจ และแด่มิตรภาพที่เราได้เจอกันในค่ำคืนนี้จ้า Let's go สองมือ โอ้จะดอกสแปนปฏิไตแลนก็รุนก็ร้อยฝนมาตกก็ห้อยเดี๋ยวถึงเวลาก็มาขอปนะคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านป้อเมื่อเช้าไปดอนโอ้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  ดินยังโตตรงยังโตตรงยังโตตรงเขายังเก่าไปดงอย่าเพชรบุญทองแต่เพชรบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงกลับไปยังเป็นบ้านเป็นไรโอ้โอ้โอ้ละนอ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายทุกครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเลย แค่วนมาแผ่นดินอีสานช่วยกันแล้วเข้ามา
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านท้องมาบนเดือนหกบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งไม่แต่ง เป็นด้วยบอกอวยอวยมากวยเป็นบีโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาทุกข์มันโศกกลับคืนมามันกันสักครากลับคืนมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้โอ้โอ้ โอ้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  Let's go. Hey yo, what's up, man?
Okay, my friend.
Yo, yo, yeah, yeah, yeah.
Okay, I man handsome. I man, I girl.
อะไร
And girl. You are beautiful.
You มึงพูดอย่างอื่นไม่เป็นเรื่องไง My friend อยากเป็นเจ้าของตรงนี้ก็ดูจะพอ อยู่ช้าๆที่มาจะแค่ไปก่อน ยิ่งห่างทุกครั้งไม่เคยได้